สวัสดีครับ อาร์จาก flex training studio dot com นะครับก็วันนี้มากับคลิปฝึกหลังนะครับ ซึ่งถ้าคนที่ตามช่องพี่มานานเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเฮ้ย กล้ามเนื้อหลังเนี่ยเป็นลายเซ็นทีม FLEX หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณอาผมนึกว่าพี่ปล่อยของหมดแล้ว นึกว่ายังไม่มีอะไรอีกแล้วไม่เหลือแล้ว เปล่าจ้ะนี่แค่ส่วนเล็กน้อยเท่านั้นดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นลูก train หรือว่าลูกทีมที่อยู่ด้วยกันเนี่ยได้อะไรมากกว่านี้เยอะ อ่าก็คือคนที่พี่สอนอยู่นะจะได้อะไรมากกว่านี้เยอะ ทีนี้เนี่ยเรามากับหัวข้อที่ชื่อว่าปั้นเส้นกล้ามหลังให้ปลิ้นโหด ยังไงบ้าง คลิปนี้อาจจะไม่ได้มีโชว์ท่าฝึกให้ดู แต่ว่าจะพรรณนาโวหารเลยไล่ตั้งแต่ความเข้าใจแบบ ตั้งแต่รากยันโคน นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ตามสไตล์ช่องชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อตอบหนึ่งคำถาม อ่ะก่อนที่เราจะ พูดถึงเกี่ยวว่าเล่นท่านี้เราได้แบบนี้แบบโน้นแบบนั้น เคลื่อนไหวแบบนี้ได้แบบนี้แบบโน้นแบบนั้น เรามาเปิดกันที่รากฐานกันก่อน ก็คือเรื่องของ myofascial line <coughs> myofascial line คืออะไร myofascial line เนี่ยมันคือแพลนการออกแรงซึ่งมีทั้งหมด สี่ แนว สี่ รูปแบบนะครับ มันก็จะมี superficial front line superficial back line spiral line แล้วก็ lateral line พอขึ้นรูปปึ้งก็จะเห็นว่าเฮ้ยรูปแบบของไอ้เส้นกล้ามเนื้อเนี่ยที่ ที่เราได้เห็นเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นมาก่อน มันจะเป็นเส้นอะไรพาดไปพาดมาอะไรแปลกๆ ใช่ มันจะไม่เหมือนกับโอเค อันนี้แขนก็แขนนะ อันนี้กล้ามเนื้อหลังก็กล้ามเนื้อหลังนะ กล้ามเนื้ออกก็กล้ามเนื้ออก แต่ว่ามันดูแปลกไปถูกไหมใช่ เอ่อมันจะแบ่ง มันจะแบ่งสี่แนว ของช่วงของการออกแรง อันแรกเนี่ยขอพูดถึงเลยในเรื่องของ Superficial Front Line ก็คือการออกแรงหรือการบริหารในส่วนของโซนด้านหน้า ถ้าสมมุติว่ามากเกินไป มันก็จะทำให้ไหล่ห่อหลังค่อม อ่ะต่อมา Superficial Back Line มันคือ รูปแบบการบริหารเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเราบริหารมันมากเกินไป ก็จะทำให้ แนวของก้นเนี่ยมันก็จะแอ่นเข้าด้านใน ส่วน spiral line spiral line มันจะเป็น แผนการออกแรงในลักษณะของแนวทะแยง ยกตัวอย่างอย่างเช่นพวก อะไรนะ single leg deadlift อ่า ที่ฝึกขาข้างเดียวแล้วก็ขาข้างก็ไปทางด้านหลัง อะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราฝึกซ้ายขวา ไม่ไม่ดีนักอ่าหรือว่าแข็งแรงไม่เท่ากันเนี่ยมันจะทำให้ ปัญหามันเกิดขึ้นในเรื่องของการยืน อาจจะยืนเบี้ยวหรือยืนไม่ตรง ส่วนท่าที่จะทำให้เป็นแบบนี้ได้เนี่ยหลักๆเลยนะ ก็จะเป็นพวกท่า deadlift ซึ่งเป็นการจับแบบ mix grip ซึ่งการจับแบบ mix grip เนี่ยมันทำให้ ตัวเบี้ยวหรือหลังเบี้ยวได้ เพราะว่ามันข้างหนึ่งเนี่ยเป็น front line ข้างหนึ่งเป็น back line อย่างนี้ไง เออเวลาเราออกแรงอ่ะข้างใดข้างหนึ่งออกแรงมากกว่า มันเลยเป็นการออกแรงในลักษณะของ spiral line หรือแนวทะแยง มันเลยทำให้เกิดปัญหา imbalance เกิดขึ้น เออ แล้วเวลาเรายืนมันจะเบี้ยวแล้วไม่ตรง ฉะนั้นถ้าถามว่าเฮ้ยพี่แต่ว่าผมยกได้ดี ผมไม่ควรเล่นเลยเหรอ จริงๆเล่นได้ แต่ว่า misgrip เนี่ยอาจจะต้องฝึกในลักษณะของการจับ เอ้ยการยกแบบจำนวนครั้งที่เป็นเลขคู่ สมมุติ สี่ ครั้งก็จะจับนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรแบบนี้ได้ แต่อย่าบ่อยนัก ก็ต้องบอกแบบนี้ แต่อย่าบ่อยนัก เพราะว่าบางครั้งครั้งครั้งสุดท้ายเราอาจจะไม่เราอาจจะยกไม่ไหวไง เราอาจจะแบบเฮ้ยกำหนด สี่ ครั้ง แต่มึงอาจจะยกได้แค่ สาม ครั้ง นั่นเท่ากับว่าแน่นอนละปัญหา imbalance มันต้องเกิดแน่ๆนึกออกไหมนั้นเป็นไปได้ก็ไม่ต้อง misgrip ก็น่าจะดี อ่ะกับอีกอันนึงเนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยก็คือ lateral line มันก็คือการออกแรงในลักษณะของแนวข้างลำตัว ก็คือจะเป็นกลุ่มพวก side side plank หรือว่าพวกอะไรนะ side bend อะไรเงี้ยที่ถือ plate แล้วก็อย่างนี้เอี้ยวไปเอี้ยวมา อืมทั้งหมดทั้งมวล สี่ อย่างเนี่ยมันคือ plan ของการส่งแรงหรือออกแรงในลักษณะของ myofascial line แต่วันนี้เราพูดถึงการปั้นเส้นกลางหลัง ฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยเราเราจะพูดถึง superficial back line หรือย่อว่า เอส บี แอล โอเค ก่อนที่เราจะลงลึกไปถึง เอส บี แอล เราต้องเข้าใจคำว่า anatomy train ก่อน คำว่า anatomy train เนี่ยมันก็คือแนวกล้ามเนื้อเกี่ยวพันที่เชื่อมต่อกันเป็นโครงข่ายโครงสร้าง เพื่อช่วยในเรื่องของการรักษาการเคลื่อนไหวของร่างกาย มันก็ทำหน้าที่เหมือนไม่ให้เราอะขยับเขยื้อนเกินแนวระยะ แล้วก็พยายามที่จะหดกลับเพื่อเพื่อรักษา balance เพื่อรักษาสมดุลของร่างกายในการเคลื่อนไหว พวกนี้มันก็จะหลักๆนะ โดยส่วนใหญ่นะ นอกจากเส้นใยกล้ามเนื้อเนี่ยตามปกติเนี่ยมันก็จะมีส่วนประกอบของอิลาสตินและคอลลาเจนที่ค่อนข้างสูงกว่ามัดอื่นๆทั่วไปนะครับ ทีนี้คำว่า anatomy train เนี่ยคำว่า train ตรงนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าการฝึก แต่มันมาจากคำว่า train ที่แปลว่ารถไฟ เพราะว่าด้วยความที่ด้วยความที่ เอส บี แอล เนี่ยหรือว่า Superficial Back Line เนี่ยจุดเกาะจุดเกาะของมันเนี่ยมันจะสตาร์ทเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ฐานกะโหลกก็คือตรงช่วงนี้ ต้นคอของเราเนี่ยลากนะลากผ่านตรงกลางนี่นะ ไปจนถึงสะโพก พอไปจนถึงสะโพกเนี่ยลากผ่านลงไปอีกจนถึง hamstring หรือต้นขาหลัง พอถึงต้นขาหลังลากผ่านลงไปถึงใต้ฝ่าเท้า แล้วก็ไปบรรจบที่นิ้วเท้า ฉะนั้นจุดเกาะมันอยู่ที่ใต้ฝ่าเท้า มันลากลงมายาวมาก ฉะนั้นคำว่า train เนี่ยมันมาจากคำว่ารถไฟซึ่งเป็นเหมือนโครงข่าย หมายถึงเส้นทางของการลำเลียงที่เป็นลักษณะของโครงสร้างแบบทางยาวอะไรประมาณนั้นอ่ะ ทีนี้พอเรารู้เนี่ยจุดเกาะของมันเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้เหมือนกล้ามเนื้อตามปกติทั่วไป ถูกไหม มันไม่ได้เหมือนกล้ามเนื้อตามปกติทั่วไป ถ้าเราพูดถึงโอเคถ้าเปรียบเทียบกับกล้ามเนื้อปีกซึ่งมันก็คือส่วนของกล้ามเนื้อหลังใช่ไหมเวลาเราฝึกปีกเนี่ย ด้วยความที่จุดเกาะของปีกเนี่ยเวลาเราฝึกให้มันบานออกเนี่ยเราจะฝึกที่จุดเกาะปลาย จุดเกาะปลายก็คือส่วนของ เอ่อมันจะเชื่อมต่อกับกระดูกท่อนแขน นั่นจึงแปลว่าเวลาที่เราอะวาดแขน ขึ้นลงเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออช่วงปีกทำงาน อ่า ใช่ไหมเราจะรู้สึกว่าช่วงปีกทำงาน ทีนี้เวลาเราออกแรงไม่ว่าจะ variation การดึงในรูปแบบไหนก็ตาม อย่างเงี้ย รูปแบบไหนก็ตาม ส่วนของช่วงจุดเกาะปลายเนี่ยก็คือส่วนของด้านนอกเนี่ย มันจะถูกบีบเข้าหาจุด shorten ซึ่งมันแตกต่างกัน แตกต่างกันกับตัวของ เอส บี แอล หรือว่า Superficial Backline เพราะมันอยู่ด้านใน ทำยังไง ใช่ไหมถ้าทำยังไงวะ เออมันจะให้มันคลายตัวได้สักแค่ไหนเพื่อที่จะทำให้มันหดตัว เออต้องเคลื่อนไหวสักแค่ไหนเพื่อที่จะฝึกมัน โอเคคำของพี่ต่อไปนี้ฟังดูฟังดูแล้วอาจจะงง เราอาจจะต้อง ฝึกโดยที่ไม่ต้องเคลื่อนไหว <laughs> เออแล้วมันยังไงวะ ฝึกโดยที่ไม่ต้องเคลื่อนไหวอ่ะ ขอพักตรงนี้ไว้ก่อน เอ่อพี่จะพูดถึงคำว่า static load static load เนี่ยมันก็คือโหลดกระทำที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่า ถ้ามันไม่มีการเคลื่อนไหวมาเกี่ยวข้อง จะ plank เหรอจะ side plank เหรอ มันก็อาจจะได้แต่ว่า โหลดมันเบาอะแล้วทำยังไง แล้วทำยังไง ถ้าเราเข้าใจเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่าในเรื่องของการเคลื่อนไหวในท่าฝึกปีกก็คือการดึงมาแล้วจุดเกาะปลายทำงานใช่ปะ แล้วเส้นกลางหลังเนี่ยมันทำยังไงก็คือเราไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวแต่แค่มีโหลดเข้ามากระทำก็คือ static load ตรงนี้ ท่าไหนบ้าง หนึ่ง deadlift สอง Romanian lift สาม rack pull ถ้าเราสังเกตเห็นเฮ้ยพวกนี้มันก็เคลื่อนไหวหมดเลยนี่หว่าถูกป่ะมันก็เคลื่อนไหวหมดเลยแต่แต่ต้องเข้าใจก่อนว่า ไอ้ที่เคลื่อนไหวอ่ะ มันไม่ใช่มัดกล้ามเนื้อปีกหลังเลย กล้ามเนื้อหลังไม่ได้เคลื่อนไหวเลย ดูนะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะสมมติ จับบาร์อยู่ deadlift ก็คือถอยก้นแล้วย่อลง เหมือนเราหยิบ หยิบกระถางต้นไม้ แล้วก็ยกตัวขึ้นแล้วก็เด้าก้นมาข้างหน้า เห็นปะกล้ามเนื้อปีกแม่งไม่ได้ขยับเลย ไม่ได้ขยับ หรือว่า rack pull ก็เหมือนกัน ก็ ไม่ได้ขยับ หรือว่า Romanian lift ขยับไหมก็ไม่ได้ขยับ ถูกปะคือ กล้ามเนื้อในส่วนของตั้งแต่สะโพกขึ้นมาไม่ได้ขยับเลย ต้นขาอาจจะขยับสะโพกอาจจะขยับ แต่มัดตั้งแต่สะโพกขึ้นมาไม่ได้ขยับ นั่นคือ static load เกิดขึ้นที่บริเวณเส้นกลางหลัง get ยัง get ยัง แต่ก็ต้องบอกว่า มันมีอะไรมากกว่านั้น อ่า ไม่ใช่มากกว่านั้นดิ มันมีนอกเหนือจากนั้น ท่าอะไรอีก เอ่อท่า seated cable row ท่า dumbbell one arm row หรือว่าท่า T-bar row ก็ได้ ถ้าเราสังเกต อ่าสมมุติ เป็นท่า seated cable row แล้วกัน เราส่งแขนไปข้างหน้าถูกไหมส่งแขนไปข้างหน้า ให้เราล็อกล็อกหลังตรงอกยืดไว้ จังหวะที่เราผ่อนแขนเนี่ย การที่เราไม่ได้ ห่อไหล่หรือว่าการที่เราล็อกตัวไว้เนี่ย นั่นแหละ เอส บี แอล ทำงานแล้ว ฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราเคลื่อนไหวช่วงแขนเนี่ย ปีกทำงานไหมปีกก็ทำงาน เอส บี แอล หรือ backline ก็ทำงานเช่นเดียวกัน เพราะต้องต่อสู้กับแรงดึงทางแผงด้านหน้า เหมือนกัน one arm row one arm dumbbell row สู้ไหมสู้เห็นไหม ต้องล็อกไว้ต้องล็อกหลังไว้ T-bar row ก็เหมือนกัน T-bar row ก็ต้องล็อกหลังไว้ ฉะนั้น ฉะนั้นเอาจริงๆนะ การล็อกหลังล็อกสะบัก ในท่าฝึกหลัง ถ้าเราต้องการ เอส บี แอล หรือว่า superficial backline มันจะได้โดยอัตโนมัติผมอ้าวพี่อาจริงๆ แม่งไม่ได้อะไรเลยนี่หว่า แต่ว่ามันมีอยู่ในการฝึกของเราอยู่แล้ว ใช่ แต่แค่พวกเองไม่รู้เฉยๆ แค่พวกเองไม่ได้เข้าใจเฉยว่า เฮ้ย การที่มันมี static ใส่เข้าไปใน load ระหว่างกระทำนั้นน่ะ backline มันทำงาน backline มันทำงาน เออ <laughs> บางทีเนี่ย มันก็จุดใต้ตำตอ นึกออกไหมเส้นผมบังภูเขา บางทีพวกเองอาจอาจจะไม่ได้นึกถึงจุดนี้ก็ได้ พี่แค่มาขยายความให้ฟัง นะครับ ฉะนั้น ฉะนั้น static load ขอแค่ load ที่เราต้องการ อยู่กับที่แค่นั้นเอง เออ มุมปีกเคลื่อนไหวก็ไม่เป็นไร ก็ปีกก็ทำงาน รู้สึกเหมือนโดนหลอกว่ะ <laughs> รู้สึกเหมือนโดนหลอกแต่เปล่าหรอกไม่หลอกหรอกก็คือทั้งหมดเนี่ย มันคือสิ่งที่ทำให้พวกเองร้องอ๋อเวลาพวกพี่เอ่อเวลาที่พี่มาชักแม่น้ำทั้งห้าแล้วมาขมวดปมตอนสุดท้ายเองจะเข้าใจมันมากขึ้น นั่นเท่ากับว่านั่นเท่ากับว่า ตั้งหน้าตั้งตาฝึกไปเถอะ เออพยายามฝึกปีกแล้วล็อกสะบักล็อกหลังไว้ให้แน่น วิธีการล็อกวิธีการ ฝึกนะ ในท่าฝึกปีกทั้งหลายแหละ ให้เราอะดึงไหล่ไปด้านหลังล็อกไว้บีบสะบัก ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา ดึงหลังไปอย่างนี้บีบสะบักล็อกหลังไว้โหลดไปข้างด้านหน้าเนี่ยแค่อย่างเงี้ยแล้วลองยื้อไว้เฉยๆเนี่ย ยื้อแรงโหลดที่มาข้างหน้าเนี่ยเองก็รู้สึกแล้ว ว่า back line หรือ เอส บี แอล ทำงาน <laughs> ความรู้ว่ามันสนุก ความรู้ว่าคือพลัง และความรู้ว่า ทำให้เรา สร้าง value กับตัวเราได้นะครับ ตัวพี่ ไม่ได้อะไรจากตรงนี้ พี่ไม่ได้เป็น content creator รายได้จาก YouTube พี่ได้เต็มที่คือปีละหมื่น แต่สิ่งที่พี่ได้คือคำขอบคุณจากพวกเอง ฉะนั้นพี่อาจจะขอ ถ้าสมมุติว่าเองเนี่ยฟังคลิปพี่ต่างๆนะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ผมผมชอบว่าพี่ดีว่าพี่ผมเอาไปใช้แล้วมันมีประโยชน์พี่ผมเห็นผลจากนู่นนี่นั่นว่ากันไป นี่ก็คือรายได้ของพี่ หมายถึงรายได้ทางความรู้สึก ฉะนั้นพี่ขอแค่ว่าเฮ้ยมึงมาบอกกล่าวกัน มันก็เป็นกำลังใจให้พี่ได้สร้างสรรค์อะไรให้พวกเองต่อไปนะครับ โอเคก็ขอให้พวกเองนะสนุกกับการฝึกแล้วก็เห็นผลกับทุกคนบ๊ายบาย